รีวิววันพีชเวอร์ชันคนแสดงใน Netflix นะครับหลังที่ผมนั้นได้ดูครบ แปด ตอนแล้วเรียกได้ว่านะครับดีที่สุดเลยนะครับเท่าที่ดูมาถึงแม้จะมีอืดบ้างในช่วงท้ายๆแต่ภาพรวมนะครับเอาไปเลย เก้า คะแนนเต็ม สิบ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวแบบจัดเต็มเลยนะครับหลังจากที่ตอนนี้ผมนั้นนะครับก็ได้ดูนะครับสำหรับวันพีช Live Action นะครับใน Netflix เนี่ยครบแล้วทั้งหมด แปด ตอน ซึ่งเอาจริงแล้วเมื่อ สอง วันก่อนนะครับผมก็รีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับแบบไม่ spoil นะครับแต่อันนั้นเนี่ยผมยังดูไม่หมดนะดูเป็นแค่ สี่ ตอนเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมให้คะแนนเต็ม สิบ ไปเลยนะครับเพราะว่ามันดีเกินคาดมากๆเลยสำหรับการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับที่มาทำเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่าการ์ตูนญี่ปุ่นที่เคยทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับทำมาไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับจึงทำให้สี่ตอนแรกที่ผมดู ผมว่าเป็นอะไรที่มันดีแล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะครับผมสามารถให้ สิบ คะแนนเต็มได้เลย แต่พอมาดูครบแล้วนะครับแปดตอนนะครับพอมาดูภาพรวมแล้วผมก็ยังรู้สึกได้นะครับว่ามันยังเป็นผลงานที่โคตรจะดีอยู่เหมือนเดิม แต่นะครับมันก็อาจจะไม่ สิบ คะแนนเต็มแล้วนะครับเพราะว่าพอดูครบองค์รวมแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงท้ายๆนั้นมันจะเริ่มแผ่วแล้วนะครับจึงทำให้นะครับถ้าเอาคะแนนรวมจริงๆสำหรับผมนะผมให้ประมาณ แปดจุดห้า หรือว่า เก้า คะแนนนะครับแต่ก็ เก้า คะแนนเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมนะครับถึงให้คะแนน เก้า คะแนนนะครับแล้วก็วันพีชเวอร์ชันคนแสดงครั้งนี้นะครับมันมีข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีตรงไหนกันบ้างนะครับแน่นอนนะมันไม่มีทางอยู่แล้วหนังทุกเรื่องบนโลกใบนี้นะครับมันก็ต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเวอร์ชันนี้เป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับผมนั้นจะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าพูดถึงนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับที่มาทำเป็น live action หรือว่าเวอร์ชันคนแสดงนะครับผมยังกล้ายืนยันนะครับเท่าที่ผมเคยดูมาในหลายๆเรื่องนะครับผมยังให้วันพีซนะครับเวอร์ชันที่ทำใน Netflix เนี่ยถือว่าเป็นนะครับเวอร์ชันที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะครับสำหรับการ์ตูนญี่ปุ่นที่เอามาทำนะครับเป็นเวอร์ชันคนแสดง ซึ่งถ้าพูดถึงความดีงามทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่แปดนะครับคิดว่าตอนไหนดีที่สุดถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นตอนที่ดีที่สุดแล้วในซีรีส์นี้นะครับเมื่อเทียบกับตอนอื่นนะครับเพราะว่าตอนที่หนึ่งผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่ทำมาได้แบบโคตรกลมกล่อมของจริงเลยและทำให้นะครับคนนั้นอยากจะดูตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ต่อนะครับเพราะว่าตอนที่หนึ่งอย่างแรกเลยมันมีการดัดแปลงนะครับจากส่วนมังงะนะครับเพราะว่าจะมีบางฉากบางส่วนนะที่ไม่เหมือนมังงะแต่นะครับพอมาทำแล้วเนี่ยผมว่ามันทำให้เนื้อเรื่องนั้นกระชับมากๆมันทำให้เนื้อเรื่องนั้นไม่ได้ดูยืดยาดเลยด้วยซ้ำนะครับคือทำมาได้ดีของจริงเลยส่วนเรื่องตัวนักแสดงนะครับอย่างหลักๆเลยนะครับอย่างกลุ่มหมวกฟางห้าคนผมให้ทั้งห้าคนนั้นผ่านหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับรูปลักษณ์นะครับที่ถูก cast มานะครับในการแสดงเป็นตัวละครกลุ่มหมวกฟางหรือแม้กระทั่งนะครับการแสดงต่างๆนะครับผมให้ทุกคนนั้นผ่านหมดเลยนะครับทั้งที่ถ้าหากลองสังเกตดูดีๆนะมันนะครับจะไม่ได้เหมือนนะครับต้นฉบับมังงะเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำแต่มันทำได้ดี ทำได้กลมกล่อมนะครับคือถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ลงซีรีส์หรือว่าเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยผมว่าทำแบบเนี้ยดีกว่านะครับให้ไปเหมือนเป๊ะๆในอนิเมะนะเพราะว่าอนิเมะนั้นเนี่ยมันจะออกแนวแบบตัวละครทุกตัวนะครับอย่างกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันบ้าบอทุกตัวจริงๆนะคือมันบ้าบอนะครับในเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยมันดูกลมกล่อมมันดูดีแต่พอมาเป็นซีรีส์นะครับถ้ามันบ้าบอเกินไปเนี่ยผมว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันไม่ได้กลมกล่อมหรือดีขนาดนี้ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างตัวละครอย่างลูฟี่อย่างเงี้ยถ้าสังเกตดีๆนะผมว่าลูฟี่นะครับเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยจะมีความจริงจังนะครับมากกว่าลูฟี่ในเวอร์ชันมังงะแบบโคตรมากเลยนะครับคือลูฟี่ในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันแทบไม่คิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะแต่ในเวอร์ชันคนแสดงเราจะเห็นว่านะครับลูฟี่เนี่ยจะมีการคิดวิเคราะห์ที่มากกว่าคือง่ายๆดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคือเฮียแกนึกว่าเป็น life coach อ่ะก็คือถ้าใครแบบว่าฉันจะทำตามความฝันนะเฮียแกก็สนับสนุนทุกอย่างซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ซีรีส์นั้นไปถึงจุดนั้นได้ที่ผมหมายถึงก็คือมันมีจุดหมายหลักที่ชัดเจนนะครับว่าตัวละครพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่นั้นเป็นคนที่สนับสนุนทุกคนนะครับที่เชื่อที่จะทำตามความฝันของตนเองซึ่งเราจะเห็นว่าลูฟี่จะเน้นย้ำตรงนี้บ่อยมากๆเลยนะครับในเวอร์ชันคนแสดงซึ่งมันเยอะนะครับกว่ามังงะค่อนข้างมากซึ่งอันนี้ผมชอบนะมันทำให้เนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นตรงไปดีนะครับคือมันไม่ได้มีเบี้ยวมีอะไรไงคือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับทำตามความฝันหมดเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆอ่ะซึ่งอย่าง อี พี หนึ่งนั้นนะครับถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกชอบนะสำหรับ อี พี นี้นะครับถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนบางจุดไปที่เป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ว่าภาพรวมนั้นก็ดีนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับที่ผมเสียดายมากเลยก็ อี พี หนึ่งเนี่ยคือฉากที่โคบี้นั้นคือล่ำลานะครับกับลูฟี่นะมันดูแบบไม่ได้ impact เทียบเท่าละกันเมื่อไปดูนะครับในส่วนของมังงะแต่ก็โอเคครับมันไม่ได้เป็นจุดใหญ่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าโดยภาพรวม อี พี แรกผมรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็เคมีและการตัวละครอย่างลูฟี่กับนามิเนี่ยผมว่าเคมีมันเข้ากันมากๆเลยนะสองคนนี้คือแสดงสอดบทกันรับได้ดีมากๆเลยนะครับจึงทำให้ อี พี แรกนั้นสำหรับผมนะครับแม่งเต็มสิบได้เลยเป็น อี พี ที่ดีมากๆแล้วก็มาต่อที่ อี พี ที่สองนะครับสำหรับ อี พี ที่สองสำหรับผมนั้นนะครับก็จะเป็นตอนสู้กับพวกบากี้ใช่ไหมโดยส่วนตัวผมชอบนะไอตอนเปิดเรื่องมาเลยนะครับคือมันเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับจากเวอร์ชันมังงะไปอย่างสิ้นเชิงเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับตอนที่ลูฟี่เข้าไปที่หมู่บ้านหรือว่าแม้กระทั่งนะครับตอนที่ต่อสู้กับบากี้ถูกปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับซึ่งถามว่าดีไหมโดยส่วนตัวก็ดีแต่ว่าอาจจะมีบางจุดบ้างที่อาจจะดูอืดดูอะไรไปหน่อยแต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยก็โอเคนะเพราะว่าการที่ซ้ำกับมังงะมากเกินไปเนี่ยบางทีแล้วอาจจะทำให้เบื่อแต่ถ้าเทียบกันแล้วนะเอาถ้าพูดตรงๆระหว่างมังงะกับซีรีส์นะครับเนื้อเรื่องส่วนไหนดีกว่ากันนะครับส่วนส่วนตัวผมนะผมยังให้ในส่วนของมังงะมากกว่านะครับใน อี พี ที่สองนะครับกับการดำเนินเนื้อเรื่องของบากี้แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมในซีรีส์ถึงดำเนินเนื้อเรื่องแบบนี้เพราะว่าไอเนื้อเรื่องเนี่ยในแบบมังงะนะครับถ้าเอามาลงในซีรีส์ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับและผมว่าในซีรีส์เนี่ยทำแบบนี้ดีกว่าด้วยนะครับมันจะเห็นว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับก็จะมีสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับจากเหตุการณ์ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวละครบากี้เนี่ยเนี่ยตัวแบกของเรื่องเลยนะครับคือแบกมากๆเลยนะ อี พี ที่สอง คือเล่นดีมากๆเลยนะครับทำให้เนื้อเรื่องนั้นดูไม่น่าเบื่อเลยแล้วก็ไปในส่วนของ อี พี ที่สามและ อี พี ที่สี่นะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของอุซปหมดเลยเนาะ สำหรับ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงละกันที่ผมชื่นชอบมากๆเลย แล้วก็ส่วนตัวนั้นชอบในตัวกัปตันคุโระอยู่แล้วนะครับเลยทำให้ดูแบบว่า อี พี สาม อี พี สี่เนี่ยโคตรจะฟินเลย ซึ่งผมชอบนะมีการดัดแปลงใหม่นะครับในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันใช่ไหมแบบว่าในบ้านนะครับแล้วก็จะมีระบบนิรภัยของบ้านมีอะไรต่างๆ มากมาย มีการค้นหามีการอะไรต่างๆนะครับหรือว่ามีการสืบสวนในแง่ของฝั่งทหารเรือ ซึ่งโดยภาพรวมผมชอบหมดเลยนะมันทำให้ดูไปตื่นเต้นนะครับเหมือนดูหนังอีกเรื่องนึงเลยแต่ยังมีแก่นสารนะครับความเป็นวันพีซอยู่ แต่ถ้าพูดถึงฉากต่อสู้นะครับผมดันชอบฉากต่อสู้ที่โซโลไปสู้กับไอ้สองพี่น้องนั้นน่ะมากกว่าฉากต่อสู้ที่ลูฟี่สู้กับกัปตันคุโระนะผมว่ามันดูแบบช้าๆไปหน่อยอ่ะแล้วก็ฉากต่อสู้เนี่ยเขาชอบทำเป็นภาพกว้างนะครับพอทำเป็นภาพกว้างเนี่ยบางทีแล้วเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมีแบบเตะไม่โดนจริงๆอ่ะก็คือแบบเตะ fake ๆนะครับแต่ถ้าทำเป็นภาพแคบเนี่ยทำเป็นภาพแคบปั๊บเนี่ยเหมือนพวกหนังฮ่องกงอะไรแบบเนี้ยมันจะเหมือนจะเตะโดนมากกว่านะครับและมันจะทำให้เนื้อเรื่องนั้นดูอินไปมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นจุดน่าเสียดายนะครับจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ อี พี นี้แหละแทบทั้งเรื่องเลยสำหรับผมนะการต่อสู้ของลูฟี่นั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูโดดเด่นหรือตื่นเต้นนะครับเทียบเท่ากับการต่อสู้ของโซโลอ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งลืมพูดไปนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยละกันกับการเนี่ยครับที่ตัดไปในอดีตและการของพวกกลุ่มหมวกฟางไม่ว่าจะเป็นลูฟี่โซโลนามิอูซบหรือใครก็แล้วแต่มันจะมีฉากตัดไปในอดีตตอนเด็กใช่ไหมซึ่งผมว่าเขาตัดไปดีมากๆเลยนะครับในสิ่งที่มันดีเลยก็คือนะครับมันไม่ได้เป็นการตัดนะครับแบบพร่ำเพรื่อตัดไปนะครับในจังหวะที่เหมาะที่สมควร แล้วก็มันตัดเลี่ยนนะครับในตัวของซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยในช่วงปัจจุบันใช่ไหมของกลุ่มหมวกฟางหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมว่าดำเนินไปยาวๆเนี่ยมันแอบน่าเบื่อนะแบบถ้าแบบยาวจริงๆ แต่พอมีตัดนะครับย้อนอดีตไปในตอนเด็กแล้วเขาตัดจังหวะที่ดีด้วย มันเลยทำให้นะครับเนื้อเรื่องดูเพลินแล้วก็ดูสนุกมากๆเลยนะครับอันนี้ผมชมทีมงานเลยนะ คือเลือกตัดจังหวะได้ดีมากๆเลย คือถ้าแบบเลือกตัดจังหวะไม่ดีจริงๆนะผมบอกเลยว่าเละแน่นอน เพราะว่าคนก็จะเบื่อว่ามันจะตัดอะไรนักหนานะแต่เนี่ยพอตัดนะครับจังหวะที่ดีแล้วก็ไม่ได้ตัดเยอะแยะมากมายอะไร เป็นส่วนที่ดีมากๆ ส่วน อี พี ต่อไปในช่วง อี พี ที่ห้า อี พี ที่หก อย่างนี้ช่วงภัตตาคารบาลาติเอใช่ไหมซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันก็ดีแต่ว่าผมไม่แอบเสียดายนิดนึง ผมว่า timing ของซันจิเนี่ยมันน้อยเกินไปหน่อยก็คือ timing ที่แบบว่าซันจินั้นทำไมเองต้องอยากเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางไงไอเนี้ยผมไม่ชอบจุดหนึ่งเลยก็คือสาเหตุที่ซันจิไม่เข้ากลุ่มหมวกฟางเป็นเพราะว่านะครับเซฟขาแดงไล่ใช่ไหมซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับมังงะนั่นแหละแต่ว่าในส่วนของมังงะผมว่ามันจะดีกว่าไงมันจะมีฉากที่ลูฟี่ได้สู้กับดอนคงดอนคีกใช่ไหมแล้วทำให้นะครับซันจิได้เห็นแล้วครับว่าการต่อสู้ของลูฟี่เป็นยังไงวิถีของโจรสลัดที่แท้จริงนะครับมันเป็นยังไงนะครับยอมแลกยอมเสี่ยงทุกอย่าง ซึ่งผมว่าในส่วนของมังงะทำได้ดีกว่า แต่ในส่วนซีรีส์นั้นไอเนี้ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปว่าพอแบบว่ามันมีแค่แปดตอนเนี่ยมันรวบนะครับก็เลยตัดในบางส่วนไปจุดนี้มันก็เลยเป็นจุดที่น่าเสียดายส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขอแวะหน่อยละกันนะครับก็เกี่ยวกับประเด็นนะครับของปู่กราฟนั่นแหละนะครับการปรากฏตัวขึ้นของโพโลโทกราฟผมว่าเนี่ยมันปรากฏมาก็ดีนะ แต่ว่าผมว่ากราฟเนี่ยปรากฏขึ้นมาเยอะเกินไปหน่อยนะครับคือบทของโพโลโทกราฟเนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าผมว่ามันเยอะเกินไปอ่ะจริงๆเนี่ยมันสามารถตัดรวบรัดได้มากกว่านี้นะแล้วก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับไปช็อตที่พลเรือโทกราฟเนี่ยก็คือต่อสู้กับกลุ่มหมวกฟางลูฟี่ใช่ไหมที่แบบว่าหยิบนะครับกระสุนปืนใหญ่แล้วก็ปาไป คือผมเสียดายตรงอะไรรู้ป่ะมันไม่น่าปาแค่ลูกเดียวไงคือถ้ามันปาหลายๆลูกนะครับแล้วลูฟี่เด้งกลับแล้วก็เรือพังไอเนี่ยผมจะรู้สึกดีนี่เราเห็นแค่ลูกเดียวแล้วก็ปาแล้วเลยไม่ได้เห็นประสิทธิภาพนะครับของโปเลียโทคาแบบจะเต็มซึ่งไอ้นี่ผมว่าน่าเสียดายนะไหนๆก็จัดฉากนี้แล้วนะครับถ้าตามมังงะเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ได้เหตุการณ์ตรงนี้นะมันจะมีหลายๆลูกมาเลยใช่ไหมแต่นี้ก็น่าเสียดายนะครับว่าทำไมนะครับไม่ไม่ใส่จัดเต็มมาหน่อยนะแต่โดยภาพรวมนะครับในช่วงภัตตาคารบาลาติเอนะครับผมชอบฉากที่โซโลสู้กับมีฮอคนะเพราะว่ามันเคารพต้นฉบับมากๆเลยคือแทบไม่ได้แตกต่างจากต้นฉบับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีปรับเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มากอะไรแต่ผมว่าทำมาได้น่าประทับใจนะครับมันไม่ได้ดูแบบว่าเว่อร์ๆแบบ feel แบบว่าเอ้ยการ์ตูนจังเลยนะมันปรับมาทำมานะครับได้ดีมากๆเลยผมชอบด้วยนะไม่รู้เพราะว่าชอบตัวละครอย่างโซโลหรือเปล่านะคนอะไรแม่งโคตรจะหล่อเลยการ์ตูนว่าหล่อแล้วเนี่ยผมว่าในซีรีส์เนี่ยหล่อกว่าเยอะด้วยนะแล้วก็เท่ด้วยนะแต่ก็แน่นอนนะครับสำหรับผมนะในช่วงเนี่ยเริ่มตรงเนี่ยมันจะเริ่มอืดและเริ่มยืดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับแรกๆนะครับจึงทำให้ความสนุกเนี่ยอาจจะ drop น้อยลงไปหน่อยนะครับในช่วงสี่ตอนแรกแล้วก็ไปต่อที่ตอนที่เจ็ดกับตอนที่แปดนะครับก็อันนี้ก็ช่วงไปที่หมู่บ้านของนามิแล้วใช่ไหมไอเนี่ยผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยืดเลยคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินนะครับไม่ได้ฉับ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 นะครับเหมือนช่วงแรกๆและจึงทำให้เนี่ย mood and tone เนี่ยผมว่าเลยก็ drop ลงไปเลยทำให้ถ้าพูดถึงละกันในช่วงสี่ช่วงในการต่อสู้เนี่ยผมว่าช่วงเนี้ยสนุกน้อยที่สุดนะครับแต่มันก็จะไปสนุกนะครับใน part การต่อสู้ของโซโลกับซันจิที่ร่วมในการต่อสู้กันแต่ก็ปัญหาเดิมนะครับการต่อสู้เนี่ยผมว่ามันช้าไปหน่อยนะครับถ้าปรับให้เร็วกว่านี้หรือว่ามุมแคบกว่านี้อาจจะดีกว่านะครับส่วนการต่อสู้ลูฟี่กับอาลองนะครับอันนี้ก็เสียดายตรงที่ว่าอ่ามันต่อสู้ดีนะมันทำดีนะผมว่ามันดูแบบโอ้ยมันดูแบบ ซี จี ดีเลยอะต่อสู้นะครับไม่ได้ดูแบบว่ากากอะไรเลยแต่เสียดายนะครับที่มันสั้นไปหน่อยนะครับถ้ายาวกว่านี้จะแจ่มเลยนะครับแต่ถ้าภาพรวมทั้งหมดนะครับในซีรีส์ที่ผมดูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะคือแบบเนี้ยผมบอกเลยฟินเลยนะครับจะให้แบบว่าสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับมังงะมันไม่ได้อยู่แล้วได้เท่าเนี่ยโคตรจะเทพเลยนะครับแล้วก็คาดหวังด้วยนะว่าซีซั่นที่สองจะมีต่อนะครับและถ้ามีเนี่ยผมคนนึงนะครับก็สนับสนุนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆส่วนประเด็นต่างๆที่อาจจะมีหลายท่านบ่นนะครับอันนี้ผมก็ไปอ่านตามคอมเมนต์มานะอ่ะอย่างเช่นเรื่องการ cast ตัวละครอย่างคุอินะคายะแล้วก็มากิโนะนะครับที่หลายคนบ่นนะครับว่ามันไม่ค่อยตรงนะครับตามต้นฉบับสักเท่าไหร่นะครับคือแทบไม่เหมือนเลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมว่ามันก็ไม่เหมือนจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเป็นงานใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าที่ต้องรู้สึกว่าต้องตีชกต่อยตัวเองนะครับโอ้โหแย่สุดๆเลยนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นเป็นเพราะตัวละครพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่แต่แอบเสียดายและการตรงมากิโนะนะครับเพราะว่ามากิโนะเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่สำคัญหน่อยใช่ไหมเพราะมันจะมีบทบาทตลอดเลยแต่ก็โอเคนะถ้าแบบว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่ได้แย่มากมายอะไรขนาดนั้นแต่ก็เสียดายนั่นแหละก็คือถ้า cast ตัวละครที่ดีมากกว่านี้นะครับหมายถึงว่าหน้าที่ตรงกับมังงะมากกว่านี้เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ฟินมากกว่าหรือนะครับที่เห็นบ่นกันเยอะเนี่ยอย่างเบนเบกแมนนะครับไอเนี่ยสำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าผม fail เหมือนกันนะเบนเบกแมนคือมันเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมชอบนะแล้วก็ เอามาได้แบบโคตรลุงเลยสำหรับเป็นเบทแมนนะครับอันนี้น่าเสียดายนะคือเอามาได้ดีกว่านี้น่าจะดีนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนตัวละครแหละถ้าแบบว่าเนื้อเรื่องนะครับไปถึงเนื้อเรื่องของทางด้านของแชงค์จริงๆคือมันอีกนานเลยนะกว่าจะถึงมหาสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยเผลอๆกว่าจะทำเนี่ยต้องเป็นซีซั่นที่สี่เลยป่ะพอซีซั่นสองเนี่ยก็คงเป็นช่วงอาราบัตตาโอ้ผมว่าเนี่ยเผลอๆซีซั่นที่สี่ที่ห้าเลยกว่าจะถึงมารินฟอร์ดจะถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็คงจะมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงแล้วแหละเผลอๆไม่เห็นเบนเบคแมนนะเวอร์ชันนี้แน่นอนก็เดี๋ยวไปรอดูอีกทีแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะว่าไม่ได้ตัวละคร main หลักสักเท่าไหร่นะครับก็มีตัดๆไปบ้างส่วนประเด็นที่ดราม่ากันนะครับที่ว่ามีฮอกนั้นรับคำสั่งของกราฟใช่ไหมปกติมีฮอกมันจะไม่รับคำสั่งของใครนะโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะในท้ายที่สุดเฮียแกก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งของกราฟใช่ไหมไม่ได้จัดการลูฟี่มันก็เลยไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะมีบ่นหน่อยก็คือ <laughs> มีฮอกเฮียแกก็พูดเยอะนะครับปกติเฮียแกไม่ค่อยพูดแต่ก็ทุกอย่างโอเค cast ตัวมาได้โคตรเท่แล้วก็ดีสุดๆเลยนะครับอ่ะผมสรุปรวมแล้วกันที่ดูมาแปดตอนนะครับเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ฟินสุดๆเลยส่วนรายละเอียดต่างๆที่อาจจะมีคนบ่นบ้างโดยส่วนตัวผมผมไม่ได้บ่นอะไรนะผมก็ชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอาจจะมีแบบว่าเสียดายนิดนึงและการแค่ช่วงท้ายๆเนี่ยเรื่องเรื่องมันอืดนะครับเมื่อเทียบกับแรกๆเป็นเพราะว่าสี่ตอนแรกเนี่ยแม่งโคตรมันโคตรสนุกเลยคือกลมกล่อมสุดๆพอมาตอนท้ายเนี่ยพอมันอืดปั๊บมันก็มีส่วนที่เปรียบเทียบกันได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าทำมาได้ดีแล้วสำหรับการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่เอามาทำนะครับเป็นซีรีส์นะครับทำมาได้ฟินสุดๆเลยแล้วทุกคนคิดว่าไงคิดว่าควรได้กี่คะแนนอ่ะอย่างผมเนี่ยพอดูภาพรวมนะครับทั้งหมดเก้าตอนเอ้ยไม่ใช่เก้าดิแปดตอนแล้วได้ทั้งหมดนะครับเก้าคะแนนนะครับคือดีมากๆเลยสำหรับผมนะครับคือมันฟินแล้วแหละมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่า Dragon Ball Evolution แล้วนะครับอันนี้แหละคือทำมาได้ดีนะครับคุ้มค่าสมการรอคอยของจริงและทุกคนคิดยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันและถ้าใครนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ